สวัสดีครับ ค่ะ ต่อมาเรามานั่งรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวต่อมา อันนี้ proudly present มากเป็นของพลอยเอง ตรงนี้นะคะที่เห็นอยู่ 1 คือออยไว้สำหรับอาบน้ำกับไว้สำหรับนวดตัวเด็กนะคะสำหรับคนที่บอกว่าผู้ใหญ่ใช้ได้ไหมขอบอกเลยว่าใช้ได้ค่ะสำหรับคนผู้ใหญ่ที่มีผิวที่ค่อนข้าง sensitive เนี่ยจะดีมาก และส่วนตัวนี้นะคะเป็นยากันยุง ทั้ง2ตัวเนี่ยพลอยทำขึ้นมาตั้งแต่ตอนก่อนคลอดลูก คืออันเนี้ยคือพลอยเป็นคนชอบโดนยุงกัดแล้วผิวจะแพ้มากด้วยพลอยก็เลยคิดวิธีหายากันยุงอะไรก็ได้ ที่เวลาเราเกาแล้วเราไม่แสบ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเป็นพวกยากันยุงที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ เป็นออร์แกนิกนี่นะคะ อันนี้กลิ่นตรงนี้นะคะ ปกติที่เห็นยากันยุงทั่วไปเนี่ยจะเป็นกลิ่นพวกตะไคร้หอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นกลิ่น cedarwood ค่ะ หอมมากแพนเตอร์ดมสิครับแพนเตอร์ครับทำอะไรลูก ดมสิครับ หอมไหมคะ
หอม
ไหนครับแพนเตอร์ชอบฉีดไหมครับ และดีไหมครับ
ดี
ยุงไม่กัดใช่ไหมครับ
ไก่
โอเคเก่งมากกลัวมากที่ลูกจะพูดคำว่ากัด เพราะว่าชอบพูดลงท้ายคำสุดท้ายใช่ไหมครับ
ไก่
ไม่กัดสิแพนเตอร์ฉีดพ่นให้ mommy หน่อยครับ ฉีดให้ mommy หน่อยครับนี่แพนเตอร์รู้ครับ เราใช้กันบ่อย ฉีดแขนสิครับ ฉีดแขน ฉีดแขน ฉีดแขนข้างนี้ด้วยครับ งาแพนเตอร์ฉีดที่หน้า อันนี้ขอบอกหน่อยนะคะ ความพิเศษของผลิตภัณฑ์ทุกอย่างตรงนี้เนี่ยนะคะ ที่พลอยทำมาเนี่ย การที่บอกว่าออร์แกนิกเนี่ย บางทีหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำมาจากพืชทำอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าของพลอยเนี่ยออร์แกนิกเนี่ยคือมาตั้งแต่ขั้นตอนการผลิต คือตั้งแต่การปลูกที่ว่าไม่ได้ใส่สารยาฆ่าแมลงลงไปในดินหรือว่าในพืชเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็น pure organic จริง ๆ ค่ะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ออยอาบน้ำแล้วก็นวดตัวเด็กค่ะแพนเตอร์ยุงกัดตรงไหนลูกไหนชี้ให้ดูสิครับ ยุงกัดตรงไหน ไหนตรงไหนครับ ไม่มียุงกัดหรอกแพนเตอร์มั่วฉีด baby panther แล้วจะยุงกัดได้ยังไง ไม่มียุงกัด คนนี้โฆษณาไม่ได้ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณทุกคนยัง bye bye ก่อนเร็ว bye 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 ยังไงครับ สวัสดีครับ โอเคค่ะ เรื่องจากว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองไม่มีค่าตัวค่ะแพนเตอร์จะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ โอเค bye bye ค่ะ แค่นี้เอง
บ๊ายบาย
เยี่ยมมาก ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่อง Purploy Channel นะคะทาง YouTube ยังไงก็ฝากกด subscribe กันลงมาด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดก็ต้องกด ส่วนใครที่กดไปแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะคะ เดี๋ยวมันจะ unsubscribe ไป โอเคค่ะ แล้วเราไว้เจอกันในเทปต่อไปนะคะ บาย